เอาถ้าเอาจริงๆเลยครับที่กิจกรรมที่ทำร่วมกันมากที่สุดอะก็คืออืม
อ่าจริงๆความเท่ของพี่คิมคือ คือความ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายแบบวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสนุก ทำไม <laughs> สนุกไม่ไม่อุ้ยโทษพี่มีไม่สนุกเหรอ
คุณจะตบหัวผมเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้น้ำลายกระเด็นเมื่อกี้น้ำลายกระเด็น
อ๋อโอเควิก็มีความสุขแหละครับได้มาทำงานกับ
ใช่
madan ซึ่งคราวที่แล้วนี่ก็โหเซตเป็นแบบออกแนวหวานๆแบบแนวแบบเหมือน
ใช่
afternoon
ที
dinner
ปิกนิก
นั่นแหละเหมือนแนวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบเอาแบบให้คอนเซ็ปต์แบบเหมือนมาเฟียมาเฟียหน่อยเอาแนวแบบผมก็จะเป็น
ตอนนั้นมาถ่ายสามคนเนาะ
look แบบงูเหลือม
เป็นมาเฟียฮ่องกง
งูเหลือมปะ เออ
คุณเป็นงูเหลือมผมเป็นเสือ
เออ
อะไรถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วคิดว่าแบบ
โอ้ยครั้งนี้ใหญ่กว่า
เอาเลยนะมีน้องบาสมาด้วยแล้วก็เป็นถ่ายแบบสามคนแล้วก็แบบแนวสดใสสดใสแบบฟลุ้งๆหน่อยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นมืดๆ
อ่า ใช่
dark ๆหน่อยก็
คนละ feel กัน
ก็เท่ดีครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น feel แบบขอหล่อเท่บ้างครั้งที่แล้วเราหวานกันมาแล้วเนาะ
อืมเป็นเป็นงานทางถ่ายแบบครั้งแรกในชีวิตที่ผมไม่ได้ยิ้มเลยอ่ะ
หวานหวานสดใสสดใสไปละ อืม
ก็แค่นั้น ก็ก็ดึงหน้าเออทุกคนเงียบกันทำไม
นึกว่ามีอะไร นึก เมื่อกี้คาดหวังอยู่เหมือนเหมือนมีอะไรต่อ
ไม่ได้ยิ้มเลยก็คือแบบเหมือนแบบเท่อย่างเดียว keep cool อย่างเดียวเลย
อ่าคูเท่เท่พี่เท่
อืม อืม
อ่ะตอนนี้ยิ้มได้แล้วค่ะยิ้มให้
อืม อืม
อืม
ก็ไปนั่นแหละครับ
เล่นเกมเนาะอะไรเงี้ยเนาะ
เอาถ้าเอาจริงๆเลยครับที่กิจกรรมที่ทำร่วมกันมากที่สุดอะก็คือเล่นเกมครับ
อ่าจริงๆใช่ครับไล่
นะเอ้ยส่วนใหญ่เราจะเล่นเกมแต่เกมคอมพิวเตอร์
ใช่
เออเพราะว่าเกมพวกคอนโซลเราไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
ผมจะเล่นอยู่คนเดียวในคอนโซล
อืม หกห้า
ห้า หกแล้วกันนะ
ห้าห้าห้าหก
เจ็ดแล้วกันอ่ะ แปดก็ได้ยอมยอม
ขึ้นหกแล้วคอปเตอร์เรารู้จักกันต้นปีนี่มันก็ต้นปีแล้วห้าป่ะวะ ห้า
อ่ะห้าละห้าแหละ
ห้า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 
ตีไปก่อนห้า
ห้า ห้าหรือหกวะ
ห้าแหละ
ห้า สี่ก็ได้
เอ๊ะหรือหก
ผมว่าห้า
อ่ะห้า
ทุกคนว่าเท่าไหร่ครับ
หกนะหรือว่า
ผมว่าห้านะ
สักอย่างแหละ
อืมครับผม ความเก่งเขาครับผมชอบ ว่าใครอ่ะ
วายพี่ วายพี่
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณพี่โอ้ตลกกันเนี่ย
อืม ก็ผมชอบความเก่งของคอปเตอร์ครับเขาเป็นตัวอย่างให้ผมได้ดีมากเลยเพราะว่า เหมือนกับเขาแบบทำนู่นก็ดีทำนี่ก็ดีทำอะไรทุกอย่างก็ดีหมดมีผมเก่งกว่าเขาแน่ๆก็คือการถ่ายแบบเดินแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเก่งกว่า
อืม
นอกนั้นนะครับร้องเต้นละครอะไรเงี้ยเขาเก่งกว่าหมดเลยซึ่ง
โอ้ยพี่ก็พูดไป
เออก็ก็โกหกไปงั้นแหละโกหกไปงั้นแหละ ให้น้องดูดี
อ่า
<laughs> เราเล่นเราเล่นเล่นจริงๆนะครับก็ ชื่นชมน้องครับเวลาน้องตั้งใจทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเท่มาก
ส่วนความเท่ของพี่คิมคือ คือความตลก
ตลกคือเท่เหรอวะ
อ้าวที่มันจะมีสักกี่คนที่ธรรมชาติแบบว่าเป็นคนแบบว่าตลกนึกออกไหม
ผมไม่ได้ตลกผมอารมณ์ดี
เอออารมณ์ดีก็ได้อะ
อืม
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเซนส์แบบนี้ได้อย่างบางทีผมพูดอะไรไปใช่ไหม
ครับ
เหมือนผมตั้งใจจะเล่นมุกคิดว่าอันนี้มันตลกแน่นอนเอ้ยแต่มันไม่ตลก
นะครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าพี่ทำทุกอย่างมันตลก
ขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยพี่ตลกอะ
นี่ถ้าคุณไหว้คืนฝั่งนู้นนะแม่งหามัน continue เอาใหม่พูดพูดให้พูดท้ายประโยคใหม่
อ่ะ ไม่งั้นนะผมว่ามันตลกอะพี่จริงๆ
ไหว้ใครอ่ะ
เออเออเห็นพี่ไหว้ผมก็ไหว้ตาม
ผมไหว้คุณอ๋อ
อ๋อครับ
นะครับ อืมความเป็นกันเองครับความ เป็นศิลปินที่รู้สึกจับต้องได้เหมือนเพื่อนเหมือนน้องเหมือนลูก เหมือนพ่อบางคนก็เรียกผมว่าพ่อเลยนะ
เหมือนลุง
อืม ไม่มีไม่มีอันนี้เขาไม่ค่อยเรียกกันลุงอ่ะ
ลุง โอ้ยเขาเรียกกันทุกคนเลยลุง
<laughs> นั่นแหละครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการ อย่างนั้นมากกว่าผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของ เอส บี ไฟว์ เลยแหละครับเป็น
ใช่
ศิลปินที่รู้สึกจับต้องได้
คนละจับพี่เรายังคุยกันตลอดว่าเราไม่เคยมองเรื่องแบบว่าชื่อเสียงของเราเราไม่เคยมองว่าเราเป็นแบบว่าดาราเป็นนักแสดงที่แบบว่าดังอะไรอย่างนั้นเราเรามองว่าเรามาทำตรงเนี้ยเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันคือ มันคือหน้าที่การงานมันคือสิ่งที่พวกเราฝันเพราะฉะนั้นเราทำตรงนี้ให้เต็มที่เรื่องของแบบเสียงตอบรับเรื่องความแบบชื่อเสียงใดๆมันคือแบบผลพลอยได้ที่มันตามมาอะไรเงี้ยเราไม่เคยไปโฟกัสกับตรงนั้นมากมายแต่เราโฟกัสกับความสุขที่มีในการทำงานของเราแล้วก็ความสุขที่เราได้รับจากสิ่งที่เหมือนกับแฟนๆเขาตอบรับจากผลงานของเราอะไรเงี้ยครับผมผมว่าอันนี้คือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของพวกเราด้วยมั้งครับ Close Friend โคตรแฟนก็เป็นโปรเจกต์
อืม
ของวิลแล้วก็ Box Music นะครับผมมินิซีรีส์ประกอบบทเพลงเนี่ยซึ่งก็ทาง
อืม
Box Music ก็จะมีศิลปินหกคนใช่ไหมครับผมประกอบซีรีส์แบบว่าเป็นสั้นๆหกตอน
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นั้นซึ่งก็จะก็ฉายไปแล้วแหละทุกคนนั้นจะได้ดูแล้วนะครับมี
อืม แล้วก็จะมีซีรีส์
That's My Candy
Candy ของฉันนะครับผมก็เป็นเรื่องที่คิมกับคอปนะครับรับบทเป็นตัวเอกอีกหนึ่งเรื่องของปีนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวที่มันจะดู
เออ ครับผม
แบบ
แฟนตาซีแฟนตาซีหวานๆหน่อยฝันๆหน่อย
แฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยอืม
แล้วก็ก่อนจะไป
ครับ
Gen Y The Series แล้วก็มี fan meet ของ Gen Y
อืมอืมอืม
ในเดือนพฤษภานี่แหละครั้งแรกนะครับผม เป็นรูปแบบออนไลน์เนาะอยากให้ทุกคนแบบว่ามาสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นไปด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีของเราสองคนอีกก็คือ Million Boy
อืม
Million Boy Concert นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ตัวที่เป็นแบบการ์ตูนอะปล่อยไปแล้ว สิบ อีพี
ใช่
เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปตามไปดูต่อตอนจบว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
สนุกแน่นอนครับได้เห็นลุคใหม่
และอันสุดท้ายที่สุดเลยของปีนี้ก็คือ Gen Y The Series Season สอง นะครับ
ๆแล้วก็จะมีผลงานเพลงที่ปล่อยออกมานะครับเป็นเพลงของซิงเกิลสามคน
บี เค ซี
บี เค ซี ด้วยครับเราติดตามครับ ว่าผมนะ
อ่าของคุณคุณ
ก็ขอบคุณด้วยนะครับแฟนๆทุกคนนะครับติดตามกันมาหลายปีเนาะ
ครับผม
ตั้งนานแล้วรวมถึง fan club ใหม่ๆที่เพิ่งมารู้จักมาเจอกันด้วย เราพยายามเสมอครับกับการสร้างผลงานที่ดีอยากจะให้แฟนๆรอติดตามแล้วก็รอเราทุกๆผลงานที่เราจะสร้างมานะครับอยู่เคียงข้างกันไปแบบนี้ขอบคุณจริงๆที่
ครับ
เอ็นดูพวกเรา
ครับผมก็ขอบคุณทุกการ support พวกเราทุกคนเลยนะครับผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกเราก็ เขาเรียกว่ายินดีมากๆกับสิ่งที่เราได้รับมาแล้วผมดีใจทุกครั้งที่แบบทุกคนแบบว่ามอบความรักให้เราเนาะเราก็จะตอบแทนด้วยการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพื่อแบบว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังคอย support เราอยู่เสมอนะครับก็ฝากติดตามทุกผลงานนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง
madan.fun ครับมาดัน
มาดัน มาดันบันเทิง
มาดันบันเทิ ง